ไม่พลาดการชมช่องนี้กดติดตามที่ช่อง OLEMISSU ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง OLEMISSU อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาหน้ามันเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะเป็นการรีวิว unbox แกะกล่องหมวกมอเตอร์ไซค์
Okay.
หมวกมอเตอร์ไซค์อืมครับหมวกมอเตอร์ไซค์ที่ผมซื้อมาอันแรกก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรมากนะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวจะมารีวิว unbox ดูว่าเป็นยี่ห้ออะไรแล้วก็เป็นลักษณะแบบไหนบ้าง ก็ราคาแค่ หนึ่งพัน กว่าบาทเองนะครับ ไม่ได้แพงอะไรก็เป็นอันแรกที่ผมจะซื้อมาขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเราไปพบกับกล่องในกล่องกันเลยครับเอ๊ไปกันเลย ไม่ติดสักทีเลยพี่ครับกล่องก็ห่อมาดีมากเลยนะครับกันกระแทกนะครับโอเคครับนี่ครับหน้ากล่องนะครับ ดูดูภายนอกกล่องครับ อืม ประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในครับว่าเขามีอะไรกันบ้างเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลย โอเคครับก็หลังจากเปิดในกล่องมาก็จะมีแค่สองชิ้นครับมีชิวหน้าที่เขาให้มาหนึ่งอัน แล้วก็ อันนี้ก็ห่อมาดีมากเลยครับ ห่อกันกระแทกอย่าง โอเคครับเดี๋ยวมาแกะ ไอ้กันกระแทกกันว่าด้านในเป็นยังไงครับ แกะเรียบร้อยแล้ว ก็ ลักษณะเขาห่อใส่ถุงดีมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะด้านในกันครับ โอ้มัดอย่างดีเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยมีหมวก มีแต่หมวกจักรยาน โอเคดูด้านในครับโอ้สีน้ำตาลครับผมสั่งแบบ สีคลาสสิกครับผม มาดูกันครับ โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอาที่รองมาแป๊บนึงครับ ภายใน แล้วแผ่นแผ่นแผ่น โอ้สีสวยครับ นี่ครับลักษณะของหมวกเขาครับ โอ้ดีครับมีวันรับประกันบอก ชัดเจนครับมา สีสวยครับแถมฟรี ครับ ราคาแค่ เขาติดพันเก้าครับแต่ผมซื้อมาแค่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับ ลด ราคาพอดีครับ ก็เป็นหมวกกลมๆธรรมดาครับ นี่ครับ ด้านในเขาแถม แถมผ้าบัฟให้ครับ พร้อมกับสติกเกอร์ครับ ดูด้านในครับ ด้านในก็นุ่มๆดีครับ ถือว่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่เคยมีหมวกกันน็อกครับ ก็ด้านในก็ สวยงามครับ สีน้ำตาลดีครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ เปิดหมวกครับ มีที่ล็อกตรงนี้ครับ เปิดครับ ไอ้ ก็เปิดขึ้นมาครับ เฮ้ย ติดอะไรวะ โอ้ ก็เป็นขั้นตอนนี้ครับ นี่ครับ หมวกด้านในครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ใช้ได้ครับ ข้างในก็จะมีคำว่าไทยแลนด์ครับ นี้ก็จะเป็นโลโก้ครับ โอเคครับ น่าจะใส่ได้นุ่มสบายครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ตรงนี้ อาจจะมีรอยเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ มีรอยเล็กน้อยนิดหน่อยครับ ก็ดูแล้วก็โอเคครับ งานเรียบร้อยดีครับ มีขนาดไซส์ผมสั่งเบอร์ L มาครับ เนื่องจากเขาบอกว่าใส่แบบสบายๆให้สั่ง เผื่อไซส์ไปหนึ่งไซส์นะครับ เป็นนี่ครับ เห็นไหมครับ มันกล้องไม่โฟกัส แล้วก็นี่ครับ น้ำหนักก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บวกลบ ห้าสิบ ครับ ถือว่าเป็นหมวกกำลังดีครับ ไม่หนักเกินไปครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ข้างหน้าครับ นี่ครับ เป็นที่เปิดปิด เปิดปิด น่าจะเป็นช่องปิดลมมั้งครับ ผมก็ไม่เคยใช้ เดี๋ยว เดี๋ยวมาลองใช้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ กับทริปขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูครับ ยี่ห้อ ID นะครับ ยี่ห้อ ID ไอ้ตรงนี้คือถอดออกได้นะครับ ดึงออกได้ นี่เขาติดสติกเกอร์ให้เฉยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปขับขี่แล้วผมจะมาบอกครับว่า มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ จากการทดสอบ โอ้ย ดึงไม่ออก โอเคครับ ก็จากการทดสอบแล้วก็โอเคนะครับ เป็นหมวกที่กระปุกกระปิกมากเลยนะครับ โอเค ใส่ได้นวม ที่เขาบอกว่านวมใช่ไหมครับ ก็ไม่แน่นมากนะครับ มันไม่บีบผมเท่าไหร่เลยครับ ตรงนี้ก็เว้นผมประมาณสักหนึ่งนิ้วได้ครับ หายใจสะดวกมากเลย ปิด ปิด ปิดหมวกไปครับ โอเค พอปิดปั๊บก็ พอปิดก็หายใจได้ดีครับ ตรงนี้มันมีลมเข้าได้ครับ ผมคิดว่าผมขับไม่ค่อยเร็วแน่นอนครับ แค่หกสิบครับ ก็น่าจะไม่เท่าไหร่ครับ ดูครับรีวิวครับ หัวครับ ใสๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองไปขับรถ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไม่พลาดการชมช่องนี้กดติดตามที่ช่อง OLEMISSU ด้วยนะครับ